กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด subscribe เพื่อรับการแจ้งเตือนไม่พลาดตอนต่อไป หรือกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้พริมรินอ่านให้ฟัง หากฟินสุดๆ ช่วยค่ากาแฟเป็น Super Thanks ก็ได้ค่ะ ต้องการซื้อ Ebook หรือฟังนิยายเต็มไม่ตัด เอ็น ซี สามารถกดโหลดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้วิดีโอ
เรื่อง ดอกไม้ในมือมาร ตอนที่หก มิคาอิล พักน้องระอองนวลเปล่งปลั่ง ดั่งดวงจันทร์วันเพ็ญประไพศรี อรชรอ่อนแอ้นทั้งอินทรีย์ ดั่งกินรีลงทรงคงคาลัย งามจริงพริ้งพร้องทั้งสารพาง ไม่ขัดขวางเสียทรงที่ตรงไหน พิศพรางปฏิพัทธ์กำหนัดใน จะใคร่ไปโอบอุ้มองค์มา การทำงานในแผนกเบเกอรี่สำหรับเด็กใหม่อย่างบุษบาไม่มีอะไรมาก ในแต่ละวันเพียงเตรียมชั่งวัตถุดิบตามสูตรที่มาทามอบหมายให้ในแต่ละวัน หมุนเวียนเปลี่ยนไม่ซ้ำ ยกเว้นเบเกอรี่จำพวกขนมปังที่ต้องทำยืนพื้นเหมือนเดิมทุกวัน จะบ่ายสามแล้วเลน่า ยังไม่เตรียมเก็บของออกเวร รีบกลับไปพักผ่อน เตรียมตัวให้ดี ประเดี๋ยวอีกสองวัน เรือออกจากท่าฮ่องกงแล้ว ค่ะ งั้นเลน่าขอตัวกลับก่อนนะคะ บุษบาเดินทุบไหล่ออกมาจากแผนก เมื่อเวลาบ่ายสามโมง เหลือบมองเวลาอย่างอีกสองชั่วโมง จากเวลาอาหารเย็น เลน่า เสียงคริสโตเฟอร์ลอยมาแต่ไกล พร้อมรอยยิ้มหล่ออย่างชายอเมริกันผมสีบรอนซ์ Hi คริส จังหวะดีจริงๆผมได้เจอคุณ มีอะไรไหม ผมอยากชวนคุณไปดูการแสดงดนตรีคืนนี้ ได้ราคาสำหรับพนักงานเดี๋ยวผมเลี้ยงเอง บุษบานิ่งคิดชั่วอึดใจก่อนจะพยักหน้ารับ ได้สิ แต่ไม่ต้องเลี้ยง เลน่าขอออกเองนะ โอเค แล้วแต่คุณ เจอกันหน้าโถงนะ ตอนหนึ่งทุ่ม ได้ ขอตัวก่อนนะ บุษบากลับเข้าห้อง ยืนพิงประตูนิ่ง รอจนเสียงฝีเท้าของคริสโตเฟอร์ออกห่าง จึงค่อยถอนหายใจ อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อ เธอไม่ได้อยากไปกับคริสโตเฟอร์ เพียงแต่เบื่อห้องสี่เหลี่ยม ต้องการออกไปสูดอากาศบ้าง ยิ่งถ้าได้รับลมทะเลสักหน่อย คงทำให้เธอสดชื่นสมองปลอดโปร่ง พลอยว่าไง แพรเป็นไงบ้าง แพรสบายดี ตอนนี้ย้ายไปทำแผนกเบเกอรี่ หรอ ดีจัง แล้วเข้ากับเพื่อนใหม่ได้ไหม อืม ก็ดีนะ ต้นรักนิสัยดี น่ารัก แล้วเจอบอสหรือยัง ยังเลย ว่าแต่พลอยถามถึงบอสทำไม ก็พลอยคิดว่าแพรไปทำงานแทน เพราะอาจอยากเจอบอส บุษบาวางเสื้อผ้าที่จะสวมไปงานคืนนี้ลงบนเตียง ชุดเดรสสีอ่อน ยาวถึงเข่า แขนระบายคอสี่เหลี่ยมกว้าง ดูเหมาะสม ทำไมพลอยคิดแบบนั้น เช้าวันนั้นแพรกลับมาสาย แล้วรอยที่คอ พลอย กลับไปแพรค่อยเล่าให้ฟัง ตอนนี้ไม่สะดวกเลย แค่นี้ก่อนนะ แพร แพร บุษบาวางสายโทรศัพท์ทันที คิ้วขมวดวิตกกังวล อุณากันสังเกตเห็นรอยจ้ำที่คอ มือเผลอยกขึ้นทาบลำคอทันที ตอนแรกเธอตั้งใจว่าจะปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไป ในเมื่อไม่เจอกับมิคาอิน เขาอาจลืมเธอไปแล้ว แต่พออุณากันพูดขึ้นมา ทำให้เธอเอะใจขึ้นได้ว่า คืนนั้นเธอคืออุณากัน แล้วถ้าอุณากันได้กลับมาทำงานที่นี่ หลังจากบุษบากลับไปแล้ว มิคาอินเกิดติดใจตามตื้ออุณากัน เพราะเข้าใจผิด คงไม่ใช่เรื่องดีนัก เอาละแพร เรียกความกล้าออกมา แล้วไปหาผู้ชายคนนั้น พูดกันให้รู้เรื่อง จบ แยกย้าย จากกันด้วยดี เธอต้องทำได้นะแพร จะไปไหนน่ะ ต้นรักเงยหน้าขึ้น จากข้าวราดแกงกะหรี่ญี่ปุ่น ตากลมโตแก้มยุ้ยขณะเคี้ยวข้าว จ้องบุษบาเขม็ง คริสชวนไปดูการแสดงดนตรีคืนนี้ที่ฮอลล์ คริส ระวังนะแพรรี่ เวนดี้เขาจ้องคริสอยู่ บุษบาจิ้มผักสดเข้าปาก มองหน้าเพื่อนใหม่ที่กำลังพยักพเยิดใบหน้ากลมไปทางผู้หญิงท้ายห้อง นู่น เวนดี้กับพ้องเพื่อน กวนสาวสวยประจำเรือชาวอเมริกันเหมือนคริส เขาสวยดีนะ แน่ล่ะ คงหมดเงินไปเยอะถึงได้สวยขนาดนี้ อีกอย่างหล่อนน่ะคลั่งไคล้บอสใหญ่อย่างกับอะไร บอสเดินผ่านไม่ได้เลย ต้องร้องทัก บอสใหญ่ มิคาอินน่ะหรอ ใช่ อย่าเรียกแต่ชื่อนะแพร คนในเรือเรียกบอสใหญ่กันหมด แต่แม่เวนดี้ไม่ได้ขึ้นเตียงกับบอสง่ายๆหรอก คิวยาวไปหลายปี คิวยาว หมายถึงอะไร ใช่แล้ว คราวก่อนเวนโรซ่า ไม่กี่วันถัดมาเป็นนางแบบฮ่องกงที่ชื่อซันดราแล้ว ซันดรา ถ้าแพรรี่ได้ขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวเห็นเอง อันที่จริงก็ดีเหมือนกันนะ ตั้งแต่มาแพรรี่เอาแต่ทำงานคลุกอยู่ในแผนกเบเกอรี่ ขึ้นไปดูการแสดงเปิดหูเปิดตาบ้าง เพียงแต่ระวังหน่อยแล้วกัน เจ้าคริสมือไม้ยาว ชอบจับถึงเนื้อถึงตัว อืม จะจำไว้ แพรรี่ อีกสองวันเรือออกท่าแล้ว และเป็นวันหยุดครั้งแรก ตรงกับของต้นรักพอดี เดี๋ยวต้นรักพาแพรรี่ไปช้อปปิ้งนะ ทำไมต้องช้อปปิ้งด้วยล่ะ ไปหาซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆบ้าง แพรแต่งตัวเป็นแม่แก่ตลอด อีกอย่างชุดว่ายน้ำเอาติดมาบ้างหรือเปล่า ฮึม แพรไม่ได้เตรียมมา งั้นก็ซื้อบิกินี่ด้วย ทำไมต้องบิกินี่ ชุดว่ายน้ำเต็มตัวดีแล้ว แพรรี่ แต่ที่นี่มันเรือสำราญ มีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ มีนักท่องเที่ยวหล่อๆ อีกอย่างไม่มีใครใส่ชุดว่ายน้ำเต็มตัว ยกเว้นพวกป้าๆ <laughs> ก็ได้ ตามใจต้นรักแล้วกัน นี่ใกล้เวลาแล้ว แพรรี่ไปก่อนนะ กว่าจะกลับคงดึก ไม่ต้องรอ นอนก่อนได้เลยนะต้นรัก จ้า โชคดี อย่าลืมคำเตือนล่ะ เจ้าคริสมือปลาหมึก สาวหน้าหวานร่างระหง หัวเราะออกมา ก่อนลุกขึ้น ด้วยมาดเรียบหรู เดินออกจากห้องทานอาหารสำหรับพนักงาน เพื่อไปยังชั้นบนของเรือสำราญ ห้องแสดงดนตรีขนาดย่อมในเรือสำราญ จุคนได้ราวห้าร้อยคน รอบการแสดงเต็มทุกรอบและเต็มทุกที่นั่ง บุษบาและคริสโตเฟอร์ ค่อยเดินเข้าไปนั่งในชั้นราคาปานกลาง ราคาไม่แพงอย่างที่คิดนะคะ นี่เป็นราคาพนักงานได้ส่วนลดมากอยู่ครับ อันที่จริงผมบอกแล้วว่าจะเลี้ยงเอง ไม่ดีกว่าค่ะ เลน่าซื้อเองนะถูกต้องแล้ว ถ้างั้นคราวหน้าผมขอเลี้ยงข้าวสักมื้อ ก็ได้ค่ะ ถ้าว่างนะคะ บอสใหญ่เราเปลี่ยนคนอีกแล้ว คะ อะไรคะ โอ้ ผมพูดถึงบอสใหญ่เนาะ เพิ่งเดินเข้ามานั่งชั้น วี ไอ พี ด้านบนมุมขวา คราวนี้นางแบบฮ่องกงชื่อซันดรา เลน่าเคยเห็นไหม บุษบาแหงนใบหน้า มองไปทางผนังโถงโรงละคร กั้นเป็นช่องยื่นออกมาสำหรับส่วน วี ไอ พี คนร่างสูงใหญ่ในชุดทักซิโด สาวสวยด้านข้าง เอียงใบหน้าไปใกล้ กระซิบบางอย่าง จนหน้าแกร่งยิ้มออกมา บุษบาสะบัดหน้ากลับทันที ดวงตาเห่อร้อน พวงแก้มอุ่นจัดขึ้นมาทันควัน ฝั่งคริสโตเฟอร์กำลังพูดเรื่องของมิคาอิล ไม่รู้เรื่องแม้แต่คำเดียว เลน่า คะ เป็นอะไรหรือเปล่า คุณหน้าแดงมาก ไม่ ไม่เป็นอะไรค่ะ เมื่อกี้คุณพูดว่าอะไรนะคะ ผมพูดว่า ช่วงนี้บอสคลั่งสาวผมดำเป็นพิเศษ แต่ช่างเถอะ ผมไม่อยากนินทาบอสแล้ว ค่ะ แล้วที่มาด้วยคนใครคะ ชื่อจอห์นแบล็ก เพื่อนของบอส ไหนว่าเรียนมหาวิทยาลัยเดียวกัน บุษบาจำผู้ชายอีกคนได้ เขาอยู่ในผับคืนนั้นด้วย เขาปิดไฟแล้ว การแสดงจะเริ่มแล้วเลน่า บุษบาหันความสนใจกลับไปยังเวทีใหญ่ตรงหน้า นักดนตรีชื่อดัง เดินทางมาจากอเมริกา เพื่อทำการแสดงที่เรือครูซนี้โดยเฉพาะสามวัน บทเพลงทุกเพลงไพเราะจับใจ แต่บุษบาไม่อาจรับรู้ได้แม้แต่น้อย ใจเธอยังมีภาพชายหนุ่มและหญิงสาวสวยคนนั้น หัวเราะต่อกระซิบกัน ทรวงอกแสบร้อนด้วยอาการบางอย่าง เป็นอาการซึ่งตัวเธอเองนั้นไม่เข้าใจ มือวางบนตักกำแน่น ต้องการหันกลับไปดูภาพนั้นซ้ำแล้วซ้ำอีก แต่หากห้ามจิตใจไว้ ให้จดจ่อกับการแสดงดนตรี รอยยิ้มบนหน้าหวานจืดเจือน มือสั่นเทา ขณะยกขึ้นปรบมือหลังการแสดงเสร็จสิ้นลง มิคาอิล ไม่ได้ใยดีหรือคิดถึงเราแม้แต่น้อย
ต้องการซื้อ Ebook หรือฟังนิยายเต็มไม่ตัด NC สามารถกดโหลดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้วิดีโอ แล้วพบกันในตอนต่อไปกับช่องหนังสือเสียงนิยายโรมานต์ พริมรินอ่านให้ฟัง